ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตัวผมด้วยนะครับ โดยถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ไปดูเลยครับ ในการ์ตูน My Hero Academia จะมีการจัดอันดับโปรฮีโร่ ซึ่งหลังจากที่ All Might Hero อันดับหนึ่งได้retire ไป ก็ได้มีการจัดอันดับอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ ไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดตัวละครนะครับ เนื่องจากจะทำคลิปการ์ตูนอื่นนอกจากโทริโกะ แต่ด้วยต้องหาข้อมูลเลยทำคลิปนี้มาก่อนนะครับ เพราะกำลังอ่านเรื่องนี้พอดี ถ้าข้อมูลผิดพลาดอย่างไรก็ขออภัยด้วยนะครับ อันดับ 10 ฮีโร่มังกร ริวคิว อันดับ 9 ฮีโร่เกราะ โยโรอิ มูชะ อันดับ 8 ฮีโร่เครื่องซักผ้า วอช อันดับ 7 ฮีโร่ไม้ คามุย อันดับ 6 ฮีโร่แห่งโล่ ครัส อันดับ 5 ฮีโร่กระต่าย มิรูโกะ อันดับ 4 ฮีโร่นินจา เอดช็อต อันดับ 3 ฮีโร่ไฟเบอร์ เบสจีนิส อันดับ 2 ฮีโร่แห่งปีก ฮอก และอันดับที่ 1 ฮีโร่ผู้มายืนแทนออลไมท์ ฮีโร่แห่งไฟ เอนเดเวอร์ และนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมนำเสนอการ์ตูนเรื่องอะไร หรือทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โดยถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตัวผมด้วยนะครับ วันนี้ผม Forgot P ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ